สวัสดีค่ะนักเรียนป .4 วันนี้เขียนวันที่เลยนะคะวันอังคารที่ 17 จากนั้นเขียนประโยคคำสั่งแล้วก็มาดูข้อที่ 1 กันเลยวันนี้เรายังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะคือการเขียนเศษส่วนเป็นทศนิยมดูข้อ 1 เลย 23 ส่วน 10 เวลาเขียนเศษส่วนเป็นทศนิยมให้เขียนตัวเศษก่อนเศษ 23 ค่ะ ก็เขียน 23 ต่อมาส่วน 10ส่วน 10 ของเราคือตัวนี้มี0กี่ตัวเอ่ยมี0 1ตัวนับ 1 แล้วใส่จุดโอเคไหมนับจากข้างหลังมานะคะนับ 1 แล้วใส่จุดแบบนี้ข้อนี้ก็จะตอบเป็น 2.3 นะคะต่อมาดูข้อที่ 2 วันนี้ไม่ต้องเขียนคำอ่านให้ครูนะคะเขียนแค่ตัวเลขพอนะ มาดูข้อที่ 2 145 ส่วน 100 ค่ะ ใส่เลย 145 ส่วน 100 มี0กี่ตัวมี0 2ตัวนับจากข้างหลังขึ้นมาข้างหน้า2ตัวค่ะ 1 2 แล้วใส่จุดเพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบ 1.45 นะคะไม่ยากนะ ใส่จุดนับจุดเนี่ยตามเลข0ที่เราเจอนะคะต่อมาดูข้อที่ 3 ค่ะ 4,789 ส่วน 1,000 ใส่เลขก่อนเลย 4,789 แต่ไม่ต้องใส่ลูกน้ำมานะคะโอเคส่วน 1,000 ของเรามี0กี่ตัวคะมี0 3ตัวนับเลยค่ะ 1 2 3 แล้วใส่จุด มี0 3ตัวก็นับมาจากข้างหลัง3ตำแหน่งถูกไหม1 2 3แล้วใส่จุด ข้อที่ 3 จะตอบ 4.789 ค่ะ ต่อมาดูข้อที่ 5 อันนี้เหมือนเมื่อวานเลย เศษ5ส่วน10ครูขอโทษค่ะข้อที่ 4 เหมือนเมื่อวานเลยเศษ5ส่วน10ใส่5ส่วน10มี0 1ตัวนับ1แล้วใส่จุด ถ้าหน้าจุดไม่มีตัวเลขให้เราใส่0ยังจำได้เนาะข้อที่ 4 ตอบ 0.5 นะคะต่อมาดูข้อที่ 5 ค่ะเศษ7ส่วน100ใส่7 100มี0 2ตัวเราก็ต้องนับ2ถูกไหมนับ1นับ2แล้วใส่จุดคราวนี้ตำแหน่งที่เรานับ2เนี่ยมันไม่มีเลขอะไรก็ให้นักเรียนใส่0ลงไปนะคะคราวนี้หน้าจุดไม่มีเลขอีกเราก็ใส่อะไรอีกคะใส่0อีกใช้หลักการเดิมเลยนะเพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบ 0.07 นะคะถ้าตำแหน่งไหนเขาว่างไม่มีตัวเลขให้ใส่0เสมอนะคะ โอเคมาดูข้อที่ 6 กันต่อค่ะ8ส่วน 1,000 ค่ะ ใส่เลขอะไรก่อน ใส่เลข 8 ส่วน 1,000 มี 0 กี่ตัวคะ มี 0 3 ตัว เพราะฉะนั้นนับไปค่ะ 3 ตำแหน่ง นับ 1 นับ 2 นับ 3 แล้วใส่จุด คราวนี้มีตำแหน่งที่ไม่มีตัวเลขอยู่ 2 ตำแหน่งถูกไหม ก็ใส่เลยค่ะ 0 0 คราวนี้หน้าจุดมี 0 หรือยัง ยังถูกไหม ก็ใส่ไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 6 จะตอบ 0.008 เวลาทำให้นับตำแหน่งทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวจะผิดนะ ดูข้อที่ 7 58 ส่วน 1,000 ค่ะ ใส่เลย 58 1,000 มี 0 3 ตัว นับไปค่ะ 3 ตำแหน่ง 1 2 3 ใส่จุด ตำแหน่งที่ว่างเราก็ต้องใส่ 0 หน้าจุดไม่มีเลขก็ใส่อะไรอีก 0 อีก เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบ 0.058 นะคะ ไม่ยากนะ ต่อมาดูข้อที่ 8 ค่ะ 6,755 ส่วน 100 6,755 ส่วน 100 ใส่ 6,755 ค่ะ แต่ไม่ต้องใส่ลูกน้ำนะ เห็นไหมครูไม่ได้เอาลูกน้ำมาใส่นะคะ ต่อมาส่วน 100 100 มี 0 2 ตัวใส่เลยค่ะ นับ 1 2 ใส่จุด ตอบแล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 67.55 ยังจำได้ไหมเลขหน้าจุดอ่านตามหลักเลขหลังจุดอ่านเรียงตัวนะคะ ตอบ 67.55 ต่อมาดูข้อที่ 9 ค่ะ 444 ส่วน 10 ใส่เลยค่ะ 444 ส่วน 10 ของเรามี 0 กี่ตัว มี 0 1 ตัว นับ 1 แล้วใส่จุดนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 9 เราจะตอบ 44.4 อย่าลืมการอ่านนะคะ ตอบ 44.4 สำหรับวันนี้เนี่ยเขียนตอบเป็นตัวเลขให้ครูอย่างเดียวนะคะ คำอ่านไม่ต้องแล้วนะ ไม่ยากนะคะ นับตำแหน่งตามจำนวนเลขศูนย์ที่เรามีนะคะ อย่านับเกินนะ ส่วนตำแหน่งไหนว่างให้ใส่ศูนย์เสมอนะคะ แค่นี้ไม่ยากง่ายๆ ลองทำดูค่ะ ขอบคุณค่ะ